เอ่อเชี่ยที่ไหนวะเนี่ย เอ้ย เราอยู่ในโลกโจรสลัดนี่วะไอเฮียนี่
ตื่นช้าชิบหาย
โอ้ วันนี้เราจะไปทำ quest อะไรกันดี
มี quest ด้วยเหรอไม่มีเกมนี้ไม่มี quest
ไม่มี quest เหรอ
ก็แค่หาสมบัติ
เฮ้ยเฮ้ย ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ แล้วเราจะมีเป้าหมายไหมล่ะว่าเราจะไปที่ไหนอะ
รวยเราจะรวย
รู้แค่นี้เหรอ
รวยก่อน
ไปเรา
ช่วยหน่อยดิเฮ้ย
<laughs> ครับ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  เราเราต้องพูดแบบโจรสลัดใช่ไหม
ห้อย ห้อยนะ
เอาห้อยนี่กลางใบเรือหน้าไหม
ห้อยกลางไปที่กลางไป
ไม่ไม่ไอ้เฮียนี่ กูลืมไปหมดแล้ว
ผมก็ลืมผมผมก็ลืม
ลม ลมมัน ลมมาทางไหนวะถูกแล้วทางนี้ เดี๋ยวกูกางใบเรือให้มึงบังคับ เลย ออกเรือกันเลย เย้ กูไม่ได้เล่นนานแล้วกูเริ่มจะเมาอย่าเมาเถอะขอร้องกูปรับตั้งค่าไม่ให้ภาพสวยแล้วดินน้ำมันที่เชี่ย <laughs> เย่
ก็
อ้าตก
เราได้ทำการบริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้ว
ไอ้เหี้ย เขาไว้ไปแล้วกูตกเรือ กูเผลอพูด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยนี่รอด้วย
เรามี เรามีบริการ ส่งถึงที่ เอาแล้วนะ วันนี้อยากได้ตังค์ไหมโจรสลัดโอ๊ย
ตกเรืออีกคนหนึ่ง มึงโจรสลัดจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มือใหม่ครับมือใหม่
อ๋อมือใหม่โจรสลัดมือใหม่
จะย้อนกลับไปเหรอ
เฮ้ยเอาเจอซากเรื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 อ
สักเรือไหนวะ
ซากเรือมันไม่ใช่ซากมันไม่ใช่ซาก มันไม่ใช่ซาก
เรือคนเรือคน
เตรียมบุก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 
ไอ้เหี้ย เริ่มมา
เตรียมบุกเตรียมบุกเตรียมบุก
เตรียมบุกแล้วเตรียมบุกแล้ว ทักทายดิ
ได้เวลาเล็ง ยิง ไม่โดน
นี่ไง
ยิงเวลา
ไหนของกูวะเนี่ย
ทำไมกัปตันต้องมาทำ
เฮ้ยโดนปะเมื่อกี้
ยิงกูไปหน่อย
ได้ได้
มันขึ้น มันขึ้น hit mark เลยว่ายิงได้พี่
ยิงสักไกลเลย
เอาเหรอเนี่ยมันต่ำไปไหมเนี่ย เฮ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือน
เลี้ยวสุดแล้วพี่
เดี๋ยวไปพุ่งไปหาเลยช่วยหน่อย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมผมบังคับก่อน
ได้ได้ไอแซคนิวตัน
ให้มันก็ตายเหมือนกู
ใช้ได้อยู่ใช่ไหม มีกี่คนวะ
มีสองคนอีกคนหนึ่งอยู่บนเรือ
โอเคโอเค เดี๋ยวรับลมแป๊บ ทางไหนวะ
ไหนวะแล้วเนี่ยเรือใครวะน่ะ
เรือเรือมันนั่นแหละ ไหนว่าทางลง
นั่นแหละคือเป้าหมายของเราในวันนี้
มันหนีเหรอ
ไหนวะ <laughs> ลมมันมาจากทางไหนวะไอ้เหี้ย
พี่พี่กำลังต้านอากาศลมอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเราต้านลมอยู่ใช่ไหม
ลงไปข้างหน้า
พวกแกจะไปไหน มันมีสองคนใช่ไหม
สองหรือสามประมาณนี้พี่
ใช่มีสองคน สองคนสองคน
โอเคโอเคไหนวะ ขวา
มัน
อยู่
มันเลี้ยวอะ
เรือเล็กอะมันเลยเร็วกว่าเรา
ด้านขวา
ปล่อยไปไหมกูว่าไม่ทันแล้วอ่ะ
เอาละโจรสลัดทั้งหลาย เราจะต้องเลือก เราจะต้องเลือก มันมีมันมีขุมทรัพย์อยู่ด้านขวาพี่แบวนะ ด้านขวานะ
ขุมทรัพย์ ขวาด้วยเหรอ
นั่นน่ะเห็นที่ลุงลุงตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ลุงลุงอ่ะ
ไป
ขุมทรัพย์น่ะ
ไปเราหักขวาเลย มันมันมันลง quest ตรงไหนวะ
บอทอมไม่เอา รองเท้า
โอ้ยนี่ไง
สีเขียว
เราลงอันนี้เลยนะ ไปกูโหวต ที่อะไรเนี่ย เอาอะไรมาให้กูดูอีกแล้ว นี่ออกเรือกันยังเนี่ยเฮียออกตอนไหนวะเนี่ย แล้วเรือคือดิฟเลย ไอ้เฮียเดี๋ยว เฮียอะไรเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
ซ่อมเรือพี่ซ่อมเรือ
ไปไหนมา
ซ่อมเรือ
หลุดไอ้เฮีย
ซ่อมเรือ
ซ่อมเรือเกิดอะไรขึ้น
ซ่อมเรือ
ไม่มีใครคุมเรือ
พี่แซค
ไหนเรือไหน
อ่าผมซ่อมเป็นละ
อ๋อโอเคแล้วไป
นั่นเนี่ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะ
ใครมันบรรเลงเพลงน่าเศร้า
ขอเปลี่ยนอุปกรณ์
เราจะเอาเรือออกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมอยากการเองผมทำเป็นเยอะ
ไอ้เหี้ยมันมันมาตรงนี้ได้ไง กูถาม
ไม่มีคนคุมเรือ
กัปตันไม่ซื้อของอยู่ รีบเหรอ
งั้นกูเอาเรือออกแล้วกัน สายสุดแล้วเนี่ย
พี่ พี่ต้องหักซ้ายก่อน
สายแล้วสายแล้ว
หักซ้ายใช่ไหมให้เรือมันหันก่อน
สายสายแล้ว
แล้วค่อยเอาสมอเรือขึ้น เนี่ย professional เขาทำกันอย่างนี้
เฮียนี้ก็ ร้องเพลงกันจังเลยออกเรือได้เรามาโหวต quest กันเถอะ โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
พร้อมที่จะเป็น นี่พี่
แล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็
ผมเทกันไหม
มันจะมีแผนที่เฮีย ลุกใหม่แม่งโคตรเขียวเลยเฮียเขียวทั้งตัว กด Q ใช่ไหม Space Bar โอ้นี่ไง Thieves Haven Heights เอ่อ สวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของลับเชี่ยอะไรเนี่ยกูแปลอะไรเนี่ยไหนกูดูเข็มทิศ
มันเป็นปลีพี่
อ๋อ เราต้องดูเข็มทิศเหรอ
ใช่พี่ผมบอกอยู่มันเป็นเข็มทิศ
<laughs> ภาษาอังกฤษห่วยแตก
ที่
ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
งั้นเข็มทิศพวกมึงมีไหม
มี
โอเค อ่า กัปตันครับ ไอ้เฮียกูต้องไปช่วย <laughs> ยืนโง่ตั้งนาน เออ เออ กูช่วยได้แค่นี้เหรอ
กูติดหัวกะโหลกไอ้ตัวนี้
นี่เหรอ ไอ้เฮียอะไรเนี่ย เอาไว้นี่แหละ เวลามันจะมาหมุน มันก็จะอาจจะกดผิดก็ได้ เอเต้ระวังหินข้างหน้า ผลอยู่ใช่ไหม
ไม่พ้น
ผลดิ ผลละ ผลละ
แล้วก็เจออีกอันหนึ่ง
กูคุมอันนี้
กูตกแต่งเรืออยู่
ลมมา
มาดูดิ
<laughs> ทำไมมึงไม่เอาไว้ในหีบวะ <laughs> มึงเอาวางไว้ตรงนี้ โคตรล่อเลย ตรงไปล่ะ ได้แล้ว เมื่อไหร่เราจะถึงครับเนี่ย
เราต้องไป Thief Haven หรือเปล่า
ตรงไหนวะ เกาะไหนวะเนี่ย ทางขวา เอ้ย ซ้ายนิดๆแป๊บ
พี่ข้างหลัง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 
อะไรวะ
คืออะไร
ข้างออกไป
อ๋อพีพียิงเฉยๆพียิง
พี่แม่นพอเปล่าแน่จริงยิงลูก
เดี๋ยวนะ ทำไมเข็มทิศมันชี้ไปข้างหลังวะ
อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวว่าที่นั่น เชี่ย
แปลกๆนะ
หันเรือกลับเร็ว
มาถึงแล้วหันกลับหลังกำลัง
ได้
ผมต้องกะระยะนิดนึงยิงมาจากตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปส่งคนนี้ก่อน
แล้วเกาะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อ
เกาะใหญ่ๆข้างหลังข้างๆเราพี่ด้านซ้าย
ไอ้เชี่ยใบเรือบัง
ดูสิ
ฟ้าเริ่มสนธยาแล้วไอ้เหี้ย
อย่าใช้ภาษาไทยที่มันแปลกประหลาดอยู่ว่ากูไม่รู้เรื่อง
ก็ว่าก่อนนี้แหละ
อะไรนะ
มันชี้มาก่อนนี้ ใช่ไหม
ก่อนนี่แหละพี่
ก็ใช่ไงตอนนี้แหละ
โอเค จอดเลยไหม หรือว่าให้ไปพ้นพ้นป้อม
ส่งข้ามไปที
ซ้าย ซ้าย ใจเย็นพี่ชาย
เดี๋ยวเราจอดเลย
เพราะ
ฆ่าไปแล้ว
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้ก็ได้พี่จอดตรงนี้ก็ได้
ถอนสมอเลยถอนสมอเลย
เอิมเครียดแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมถอนให้ ถอนได้ละ
โอเค
เตรียมสู้
ทำไมมันได้ตังค์พันหนึ่ง
อย่างน้อยต้องเอาดาบไปหนึ่ง เอาดาบไปเนาะดาบไปอย่างน้อย
โอเคไป เอาเตรียมอาหารมาด้วยมีอาหารสำเร็จรูปอยู่
ผมทำกับข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวผมตามไปใครไม่เอาหนอนมาไว้พร้อมกับวันนี้วะ
กู
กลัวใช่ไหม
ไหนวะ ข้างบนเหรอ ขึ้นไปไงวะเนี่ย นี่ไง
วิ่งแป้เลย ผมทำกับข้าวอยู่แป๊บนึงนะใจะเย็นๆนะพี่ชาย
อยู่ทางไหนกันเนี่ย
พี่ผมพกไฟสวย
เฮ้ย
สวยๆมาฝาก
เสียงอะไรวะ เสียงโครงกระดูกเหรอ
แน่นอนเสียงโครงกระดูก ผมสัมผัสได้
นี่ไงเก็บปืนมาแล้ว โอ้ ไอ้เชี่ยนี่
พี่
แตกไปซะ ย่าอ้า
แกไม่ควรมาอยู่ที่นี่
มันจะมา
ตายไปซะ
เรียกทางไหนของโลกวะเนี่ย
อยู่อยู่ทางนู้น กูไม่รู้เหมือนกัน
บอกคุยขอบคุณมากอยู่ทางนู้น
โง่นะฮะ
ที่ไหนวะเนี่ย
พี่ขึ้นไปข้างบนกันเหรอ
ทำไมมันเข็มทิศเชียเสียง เฮ้ยเข็มทิศกูเริ่มสั่น
แม่งเล่นระเบิด แม่งเล่นระเบิด เล่นระเบิด
เนี่ยมันเป็นสั่นๆตรงเนี้ยมันสั่นๆตรงกูอะ
กำลังไปหาแป๊บนึง
ไม่มีเลยจ้า เอ้ย
ไหนมันสั่นๆอ่ะ
เฮ้ย
มันเก่ายังไม่เสร็จเลย
เออเจอกันใหม่แล้วไอ้เหี้ย
หยุดมาแล้ว
เกาะอะไรวะเนี่ยว้าย ยิง ไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย เกิดจังไอ้เหี้ย
ตายไปแล้ว
ไปเราขึ้นเรือใช่ไหม
เราเป็น คือเรือรักอยู่ไหนนะ
ไปดูนี่ดีกว่า นี่มันเกาะอะไรวะ ไม่ปิดไว้แบบ เอาเป็นลักษณะแล้วกัน
กาย
นี่เหรอ ใช่ตรงนี้ไหม ใช่ไหมวะ
เลี้ยวซ้ายนิดนึง
ถึงละ Devil Ridge เฮ้ยเหมือนเราจะเจอของดีด้วย เดี๋ยวกูเตรียม
ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่
เตรียมทอดสมอเรือ
ทอดแม่งเลย
โทษเรือทันที
จอดเลย ปลาเต็มน้ำเลย
เอออุดมสมบูรณ์
ไอสัตว์นี่
ผีมันยิงมาใส่กู
มึงต้องถีบเก็บ
เชี่ย ไหนวะ ยิงแล้วเหรอ
เกียมตาย
ไหนวะเนี่ย มันอยู่ส่วนไหนของเกาะวะเนี่ย
กูแต่หนอนไอ้พวกโง่
ส่วนนั้นวะ ไปไป ไอ้เชี่ยนี่
เดี๋ยวผมบู๊เล่นก่อน
ระเบิดใหญ่ถอยออกมา
หนึ่งสองสามระเบิดเลย
ตี เออ อืม มีอีกไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีงั้นก็มีเองก็ได้ ย่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮีย เฮ้ย เราเจอกับ
ใช่กล่องนี้ไหมไอชิบหายช่วยกูด้วย
ดูดิ ไหนวะ
มันตามกูเป็นขบวนเลย
นี่ไงไม่โดน
เจอกล่องแล้วเนี่ย
เฮียกระสุนหมดด้วย กูกำลังมา เราต้องช่วยแซก เราเจอหลายเราเจอหลายอันมากเลยเด้ Help us ช่วยด้วย กูว่ามันจะมีมาเรื่อยๆไอ้แค่นั้นหนี นี่ไงนี่ไง ไอ้แค่นี้ถือปืน โอ้ ชาร์จ ไม่เหลือให้กูเลยเหรอ โอเคขุดเลยแล้วกัน คนละไม้คนละมือ เรามีอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวลองเอาเก็บใส่เก็บใส่ ไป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 เอาขึ้นเรือเอาขึ้นเรือ เฮ้ยเรือเรา เรือเราเป็นไงเป็นนี้ใครมันมันทำอะไรเรือเราวะ
ผีมันยิงมาใส่กู
มึงต้องถีบเก็บ
เชี่ย เดี๋ยวว่าเราต้องผจญภัยเรือลำเล็ก
เดี๋ยวผมเอาเรือไปรับ
โอเคได้
ใช่
มันจมต่อหน้าต่อตาเลย
พายเรือเล่น ท่ามกลางแสงจันทร์ กูอยู่นี่เห็นชื่อกูยัง พายไงให้ติดเกาะวะเนี่ยเออ โอ้ยไอเชียนี่
เอาของมาครบครบหมดแล้วใช่ไหม
ขึ้นหมดแล้ว หวังว่าขึ้นหมดแล้ว
โอเค น่าจะบักออซัมติง
เว้ย เฮ้ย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 ชนไหมเนี่ย จอด
แต่ละ
เยี่ยม หันมาด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้กูพายเรือไปใกล้ๆโอเค
จอดแล้วจอดแล้ว
ช้า
โอ้ยก็กำลังคนนะเนี่ย
ดับเบิล
โอเค ยิงได้ไหม
แป๊บหนึ่ง โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะ
ยิงโดนอะไรวะเนี่ย
คือแม่ง
โอ้ กูต้องไปไกลกว่านี้ใช่ไหมได้ได้ได้
ไม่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 
โอ้ยยิงกูได้ไหมไปขนของเลย ระยะแม่งโคตรเหี้ย โอ้ยดึงกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ชาตินี้จะยิงโดนไหมเนี่ย เออนั่น
อ๋อเดี๋ยวเราไป เอาโพสต์ก่อนดีกว่า
โอเค
โอเคแล้วก็ไปพอดีสวย ออกเดินเรือ อ่า เชี่ยเชี่ยทำไมทำไมกูเมาเมาวะ
ไหมจำได้ยัง ถังของความเมา
กล่องอันนั้นมันเมาทำให้เมา
เราผลิตเองอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ ขึ้นไป
มึงไหวไหมเนี่ยพวกมึงไหวไหมเนี่ย
กูไม่น่า <laughs> ไม่น่าไหวแล้วอ๋อ
รับช่วงต่อเอง
ได้ได้ โอ้โอ้ ไหวไหม ทำไมมึงว่ายน้ำแปลกๆ
กูเดินตรงอยู่แล้ว
เรือหัวกะโหลกบนเรือ
ได้ได้ได้กูไปเอามา
พ่อพี่ไม่กินเหล้ากันเหรอ
โอ้กินเหล้ามันไม่ดีนะไอ้เฮียนี่สักจอกสักจอก
โอ้ย เอา
ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับน้องๆอย่าทำตาม
แก้วที่สี่
กูเริ่มโคงเคงเรือมันโคงเคงหรือกูโคงเคง
ซิกแซก
กูคิดว่าเรือมันโคงเคงเองหรือเปล่านะ โอ้ยใครมันอ้วกใส่หน้ากูไอ้เฮียนี่ไม่มีมารยาทเรือไม่ได้โคงเคงแต่กูนั่นแหละโคงเคงฝนตก
ไม่มีอะไรที่โครงเคงมีแต่ผมเองที่โครงใคร
เราจะควบคุมได้หรือเปล่า
จะไปสภาพดีจริงเหรอ
แล้วเรือมึงวนเหรอเนี่ยไม่วนใช่ไหมเอออ้วกแล
ใครมันอ้วกใส่กูไหวชิบหาย
้ว <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลยกูกูอ้วกข้างบนไม่อยู่ข้างล่างเหรอ <laughs>
ขอสักสิบแก้ว
โอ้เรือโอ้ ฟ้าผ่า
เหี้ยฟ้าผ่าโดนกู
โดนกูด้วย มันอย่าทำร้ายคนเมาเลยไหนวะไหนวะถังน้ำนี่ไง
เอาอ้วกกลับไป
กูมีถังน้ำแต่กูทำอะไรได้บ้างเข็มทิศหมุนไปหมดแล้วโอ้
โอ้ย
คอยอยู่ใต้ท้องเรือวิดน้ำไปไกลๆ
น้ำ
โอ้น้ำเมาวิดน้ำเมา ไอ้เชนี่โอ้เรือเสียว
สนานา
เรือเสียวที่โคงเคง ไอ
เธอ้ทำให้เราเสียวหรือเราเสียวเองโอ้ย
เชี่ย ว้ายเราชนกับอะไรเนี่ย โอ้ ปะเรือเดี๋ยวนี้เขาได้สติขึ้นมาแล้วเออ
โอ้ยเดี๋ยวผม คุมเรือเองพี่แซค
กูปะเรือให้
เดี๋ยวผมคุมเรือเอง
ปะเรือสิวะไอ้โง่ โอเคเยี่ยม ข้างหลังข้างหลัง
ไปกระแทกแล้วนะหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่
สอง
นี่มันช่างรุนแรงเหลือเกิน
ไปพร้อม
อุ่นเรือที่อุ่นเรือที่
กูอุ่นละกูอุ่นละข้างบนดิ
มันจะเบาขึ้นลงละ
เยี่ยมมาก รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติหรือเปล่า We are friends.
มีเรือเล็ก
Don't worry, we are friends.
พี่พี่
เอ้ยไม่หยุดหน่อยเหรอ
ชนไอ้เหี้ย โอ้ให้ตายทีเถอะ เกือบหล่อแล้วไอ้เหี้ย